เอาละครับ สวัสดีผู้รอดชีวิตทุกคนนะครับ วันนี้อยู่ด้วยกันกับผม SmartMonkey และคลิปโปเกมอนโกเช่นเคยนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่กดถูกใจ Subscribe รบกวนกดให้ด้วยนะครับ กดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ มีบริการเติมเกม Pokemon Go นะครับผม คุ้มค่ากว่าเติมเองแน่นอนนะครับ หากใครมีปัญหาเรื่องการเติมเกมไม่ได้นะครับ หรือรู้สึกว่าเติมแล้วยังไม่คุ้มค่ามากพอนะครับผม สามารถติดต่อเพจตามรูปที่แสดงนี้ได้เลยนะครับผม แคปจอนี้แล้วไปแจ้งได้เลยนะ ได้ราคาคุ้มค่ากว่าที่เติมเองแน่นอนครับ รีบเติมและมาตีบอสลุ้น shiny และเกลือไปด้วยกันนะครับ มาครับทุกคนครับวันนี้นะครับในมือผมนะครับ Pokemon Go Plus Plus นะครับมาอยู่กับผมแล้วนะฮะผมจะทำการ sync อันนี้เข้ากับ Pokemon Go นะฮะแล้วก็ให้ทุกคนดูนะครับว่ามันจะได้ quest อะไรยังไงนะฮะวันนี้ผมอัดตอนวันที่ 15 ตอนจะเที่ยงคืนอยู่แล้วครับผมมาทุกคนผมก็ยังทำไม่เป็นเหมือนกันนะแต่คิดว่าน่าจะกดปุ่มกลาง <laughs> เราก็ต้องเปิดบลูทูธนะครับผมแน่นอนที่สุดนะฮะแล้วเราก็ไปที่ Connect and Device ปะกดตรงนี้นะครับผม Pokemon Go Plus Plus มันน่าจะขึ้นเลยปะเนี่ย เฮ้ย มันง่ายมาก แพ้แล้ว นี่ครับเราเลือกบอลได้นะครับว่าเราจะเลือกยังไงนะ ถ้าเป็นบอลอันนี้นะครับผมบอลธรรมดานะ fail to connect เฉยเลย Finding เอาใหม่นะ yes pair อ๋อต้องกดทีนึงกด2อันนี้พร้อมกันเหรอ เมื่อกี้มันบอกว่ากดข้างบนและ side button เอาใหม่นะ เมื่อกี้เขาบอกให้กดอันนี้นะครับผม กดอันนี้ปุ๊บ มันจะ connect ใช่ไหม แล้วก็ yes pair นะครับ แล้วเขาบอกให้กด2อันนี้พร้อมกัน ปั๊บ <laughs> ตกกระจาย ครับ แล้วมันก็ช่วยจับเลยทุกคน ตอนนี้สั่นด็อกแดกเลยนะฮะ แล้วก็ connect นะครับ เราจะให้มันแจ้งเตือน Stardust อะไรตอนกี่โมงดี9โมงแล้วกันนะครับผมบางที8โมงผมยังไม่สะดวกนะฮะ นอน ถึงเวลานอนแล้วนะ มาไล่ผมไปนอนแล้วนะครับ อันนี้คือมีบอลให้เลือกนะครับผมนะ3บอลนะครับ ถ้าบอลแดงเนี่ย auto throw ได้ใช่ไหม Great Ball ต้องกดเองเหรอ เดี๋ยวผมขออนุญาตดูบอลในกระเป๋า ตอนนี้ Great Ball เรามี7ลูกนะครับ บอลแดง293แล้วบอลดำ40นะ ผมลองกด บอลอะไรหายไป เอ้า ก็ยังเป็นบอลแดงหายไปอยู่ นะครับ สั่นแรงมาก <laughs> ก็ยังเป็นบอลแดงหายไปอยู่ อันนี้คือติดนะครับผมนะ เหมือนเดิมนะฮะ มัน auto จับอยู่ตอนนี้ ผมปิดอันนี้ดูสิ มันจับเองตลอดเลยอ่ะ มันไปหมดแล้วอ่ะ <laughs> ยังไงเดี๋ยวไปลองกันใหม่วันหลังนะครับผม เห็นก็บอกว่ามันสามารถเลือกให้เราใช้บอลดำหรือว่าบอลฟ้าได้นะครับ ตอนนี้ผมยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรแบบไหนนะครับ เล่นพร้อมกับทุกคนเลยนะครับ นี่คือครั้งแรกที่ผมได้เล่นเลยนะฮะ แต่ว่าเมื่อเรา sync ตัวของโปเกมอนพัทเนี่ย มันจะได้ quest พิเศษอย่างที่ผมกำลังกดนี่นะฮะ เดี๋ยวผมจะไปทำ quest พร้อมกับทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็จะยาวนะครับผมนะ ไม่ต้องห่วงเลยนะ เพราะว่าตัว quest เนี่ยมันให้เราใช้ตัวนี้ tag ถึง 7 วันนะครับผม นี่นะฮะ เห็นไหมให้จับโปเกมอนนะครับ โดยใช้โปเกมอนโก Plus Plus นะครับผม จากนั้นก็ให้ใช้ Great Ball หรือ Ultra Ball นะครับผมเนี่ยในการจับนะครับผมก็เขาจะสอนใช้เนาะแล้วก็ใช้ไอ้ตัวนี้นะครับในการ spin นะครับผม15 เสานะฮะแล้วก็ให้เอาไอ้บ้านเนี่ย <laughs> ไป tag เรานอนนะครับผมนะยังไงเดี๋ยวผมจะไปนอนครบ7วันแล้วก็จะมารีวิวอุปกรณ์นี้ทำ quest กันต่อนะครับผมนะคลิปนี้ถ่ายยาวนานแน่นอนเพราะว่านอนก็7วันแล้วนะฮะแล้วผมได้วันนี้วันแรกนะเขาได้กันตั้งแต่เมื่อวานนะครับผมนะบางคนนะโอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผม ตามจอนี้เลยนะครับเราเอา Pokemon Go Plus Plus นะครับผมมาวันนี้นะครับแล้วก็มันจะมี quest เนาะทุกคนชอบมากเลยอ่ะเวอร์ชันนี้พูดนิดนึงนะครับคือเชื่อมง่ายมากๆนะแต่เมื่อเช้าผมเอาไปนอนมาแล้วต้องบอกว่าเมื่อคืนสิมันไม่สำเร็จครับ เอาไปนอนแล้วมันไม่ยอมนับเคาน์เตอร์ให้ผมเมื่อเช้าผมมาเช็คดูตอน9โมงที่ผมตั้งไว้เนาะมันไม่มีทั้ง2เครื่องเลยนะครับผมทั้งเครื่องที่ผมใช้เล่นอันนู้นแล้วก็เครื่องนี้นะครับผมมันไม่ขึ้นเลยนะแล้วก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันนะฮะมันจะมี quest เนาะที่ให้ช่วยจับโดยโปเกมอนพลัสนะครับผมอันบนสุดนี่นะเสร็จไปแล้วนะครับแล้วก็อันล่างลงมา1อันเนี่ยนะทุกคนที่ได้ตัว Great Ball เนี่ยอันนี้คือให้จับด้วย Great Ball หรือว่า Ultra Ball นะฮะซึ่งเสร็จไปแล้วเหมือนกันนะครับผมตอนนี้ผมให้เขาจับแล้วก็ quest บอกให้ spin โดยใช้ไอเนี่ยนะครับผมนะในการหมุนนะครับช่วงนี้น่าจะต้องรอให้เขาจับมอนเสร็จก่อนนะครับถ้าเมื่อก่อนนะมันจะโฟกัสเกี่ยวกับจับมอนก่อนนะแล้วค่อยไปหมุนเสานะฮะเนี่ยตอนนี้น่าจะเริ่มหมุนเสาแล้วครับผมเริ่มหมุนเสาแล้วครับตรงนี้มี15เสาพอดีละ <laughs> ชิวๆนะครับผมไปจับมอนเฉยเลยวันนี้จริงๆมันมีโคอาล่าเกิดด้วยนะทุกคนผมหาโคอาล่าที่ใกล้ผมสุดน่าจะอยู่ทางขวานี่เองนะอันนี้นะครับ ใช่ครับผมจำได้ว่าผมเคยไปถ่ายคลิปตรงนั้นนะครับมันคุ้นมากๆเลยนะฮะอีก5เสาครับผมเดี๋ยวเรารอมันรีนะฮะนี่เป็น quest ที่เล่นง่ายมากๆเลยครับผม <laughs> เดี๋ยวนี้ผมจะต้องหาจับคาบิกอนน่ะซึ่งเมื่อกี้ผมเดินมันก็ไม่ได้เกิดเยอะนะทุกคนคาบิกอนน่ะหายากอยู่นะครับเขา contest คาบิกอนกันนะครับวันนี้นะครับผมน่าจะมีเมนูเสา contest ตรงนี้ด้วยเนาะนะครับผมเป็นโปเกมอนเป็น raid แล้วก็เสา contest นะครับคือตอนนี้มันหายากมากเลยครับมันต้องเห็นจริงๆอะเนาะแต่ว่าการที่เราจับไปเนี่ยก็ยังส่งไปได้อยู่นะครับผมไปดูโคล่ากันนะครับผมไปเดี๋ยวเราเดินไปแป๊บหนึ่งนะครับผมตรงนู้นนะครับต้องปิดโปเกมอนพัดก่อนปะเนี่ยจะไปแย่งจับ <laughs> น่าจะเข้าไปได้แหละ มันไม่ต้องถึงก็น่าจะเกิดแล้วปะไอตัวพวกนี้ผมปล่อยให้บอลช่วยจับนะครับผมตามสไตล์ของการใช้โปเกมอนพลัสนะครับ ชิลๆสบายๆ แล้วก็หลุดบ่อยๆ <laughs> จริงๆผมลองใช้บอลน้ำเงินแล้วก็บอลดำดูแล้วนะอัตราการจับติดอะดีขึ้นเยอะเลยนะทุกคนดีขึ้นเยอะมากๆเลยนะครับพิสูจน์ให้แล้วว่ามันดีนะครับผมแต่ว่ามันต้องกดจับแต่กดจับก็คงไม่ใช่ปัญหาแล้วก็ไม่ใช่ประเด็นนะฮะอย่างตัวเก่าใช่ไหมครับที่เป็นบอลนะมันก็หาอะไรมากดไว้ค้างไว้นะครับมันก็จะทำการจับตลอดเวลานะครับผมนะตัวนี้ก็อาจจะไม่ต่างกันนะครับยังไม่ได้ลองเลยว่าถ้ากดค้างมันจะจับให้ตลอดหรือเปล่านะฮะจะต้องเข้าไปสะพานในนู้นนะครับผมต้องรีบกดเข้าไปเฮ้ยเดี๋ยวบอลมันจะแย่งจับผมไปลองดูการตั้งค่ามาแล้วนะครับผมเนี่ยผมเปิดการตั้งค่าไม่ได้จับก่อนคืองี้ครับผมการตั้งค่าของบอลน่ะข้างบนสุดมันจะเขียนว่า enable นะครับการแบบ auto จับหรือเปล่าแล้วก็ให้เลือกบอลได้ใช่ไหมผมลองดูแล้วนะเมื่อคืนนะครับผมลองเลือก auto จับแล้วก็เลือกบอลน้ำเงินไว้นะครับผมแล้วก็ลองเปิดกระเป๋าดูว่าบอลอะไรลดตอนมันจับนะถ้าเปิด auto จับอ่ะมันจะใช้บอลแดงจับให้เสมอนะครับผมประมาณนั้นนะครับอย่านะขอร้องอย่าเฮ้ยนี่เลย3 2 2 เล็กจัดเลยครับมันมีเสียงปิกะเมื่อกี้หรือมันบอกแค่ว่าเจอมอนใหม่ปิกาชูมันเลยร้องงี้ปะปกติมันก็ไม่ร้องนะครับผมเย้เปิดเดย์กันครับน้องโคอาล่าโวไม่ได้ด้วยนะตัวนี้ bookmark ไว้ก่อนได้ไหมจะไม่ดีเท่าไหร่จะมีตัวเดียวไงครับเรามีที่ฟักไข่ปะไม่มีหมุนเสาครบแล้วนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวต้อง track การนอน7วันนะครับผมน่าจะยาวนานนะครับผมเดี๋ยวผม track การนอน7วันเนาะแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันอีกทีตอน quest หน้าต่อไปนะครับก็คลิปนี้น่าจะยาวนานนะครับผมอ๋อก่อนจะจากกันไปนะครับทุกคนนิดนึงเมื่อกี้ที่ผมพูดให้ฟังนี่เดี๋ยวมันจะไม่เห็นภาพนะครับนี่นะครับผมเห็นข้างบนปะ enable Pokeball Auto Throw นะครับเนี่ยถึงแม้ว่าเราเปิดเราปิดเนี่ยนะผมเราไม่ต้องเปลี่ยนบอลตรงนี้นะครับเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูได้ไหมเปิดอันเนี้ย auto ไว้นะครับผมนะเนี่ยผมเปิดไว้ที่ Great Ball นะครับผมนะแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตเดินกลับไปนี่นะฮะ317เห็นไหมครับบอลแดงมันลดลงนะครับผมแม้ว่าเมื่อกี้เราเปิด auto ไว้เนาะเลือกบอลน้ำเงินนะครับแต่ว่าบอลที่มันถูกจับเนี่ยมันจะจับด้วยบอลแดงนะครับผมอย่างที่เห็นนี่เลยนะครับ
นี่ครับ ฮะ บ้าแล้วนอน2ชั่วโมงอ่ะไม่ใช่แล้ว ผมนอนตั้งหลายชั่วโมงเกินไปนอน3ชั่วโมงเนี่ยหรือไงหรือมัน track ว่าผมดิ้นไปมาตลอดเวลาอะไรครับเนี่ย <laughs> ผมนอนตั้งแต่ 5 ทุ่มครึ่งนะเมื่อวานอ่ะตื่นก็ประมาณเกือบเกือบ8โมงนะวันนี้ได้ติ๊กเกอร์ด้วยนะฮะ ครับทุกคนวันนี้เป็นวันที่2นะครับ สำหรับการนอนหลับนะครับผมนี่เชื่อมกันนะครับ จ้ะ <laughs> ทำไมไม่เข้าอ่ะ นี่นะฮะเดี๋ยวนะ นอนไป5ชั่วโมงครับเมื่อคืนนะครับผมได้ติ๊กเกอร์ตัวอะไรเนี่ยฮะ หัวใจไอ้นี่ได้ด้วยเหรอครับบัดดี้นี่นะครับเรียบร้อยนะฮะจริงๆมันมี Pokemon Sleep นะครับเดี๋ยวผมลอง sync ไปที่อันนู้นแล้วก็เดี๋ยวถ้ามีเวลาว่างจะมาลองรีวิวแอปของ Pokemon Sleep ดูนะครับมันเล่นด้วยกันไม่ได้นะฮะเชื่อมถึงกันนิดหน่อยนะฮะ <laughs> มาครับทุกคนครับวันนี้เป็นครบรอบแล้วนะครับจริงๆผมควรจะ sync Data ที่หลังแล้วเนี่ยรีบไปรับ quest ก่อนได้ปะ ปึ๊บนะฮะนี่นะเราจะได้น้องโคล่านะครับผมไม่แน่ใจว่าผม sync ที่หลังทันปะวะเนี่ย <laughs> มองว่าดีเลยที่มัน sync ไม่ติดนะเพราะว่ามันจะเป็น หน้า2นะครับผม นี่นะครับน้องคาปิกอนใส่หมวกนอนหลับนี้นะครับน่ารักจัดๆนะครับเฮ้ยมันลุกขึ้นมาได้ว่ะ แอนิเมชันอย่างเวอร์วังเลย <laughs> กระโดดลุกขึ้นมาตีหนึ่งทีกระโดดอีกทีนั่งหลับเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็จะขึ้นหน้า2นะครับซึ่งมันจะเป็นการ track การนอนหลับต่อนะฮะยาวๆนะครับทุกคนดูฮะ track 7วัน14วัน21วันแล้วก็28วันนะครับผมก็คือเดือนหนึ่งอะ <laughs> ดีนะเมื่อกี้มันต่อไม่ติดนะครับ เพราะว่าถ้ามันต่อติดนะครับ tracking sleep มันน่าจะนับเลยนะครับเมื่อกี้นะครับได้2ชั่วโมงเองนะครับจริงๆผมนอนเยอะกว่านี้นะแต่ว่ามัน track ยังไงก็ไม่รู้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการ track การนอนหลับนะเดี๋ยวเรามาดูอีกทีตอนนู้นเลยครับ28วันนะฮะพอดีเดี๋ยว1วันมันน่าจะได้คาปิกอนหลับ1ตัวนะครับคงไม่ได้เปิด quest บ่อยนะยังไงเดี๋ยวเจอกันเดือนหน้าเลยครับผม
มาครับทุกคนครับวันนี้จริงๆมันผ่านมาหลายเดือนแล้วแหละไม่มีเวลาสักทีนะ <laughs> ทุกคนเรามาตรงนี้กันนะครับผมเรามารับรางวัลกันนะที่เรานอนหลับนะสังเกตว่ามันหลายเดือนมากแล้วนะครับจากวันนั้นนะผมเผลอกดรับรางวัลไปหลายอันจนต้องย่อให้มันเหลือเล็กลงแบบเมื่อกี้นะผมมันคือได้คาปิก้อนนอนหลับนะฮะที่เป็นใส่หมวกนะครับทั้ง4ตัวเลยนะฮะไม่รู้ว่ามีโอกาสลุ้น shiny หรือเปล่าแต่ผมไม่ได้นะแล้วเดี๋ยวไวๆนี้มั้งเหมือนจะมีกิจกรรมต้องใช้ตัวของ Go Plus Plus เล่นอีกรอบหนึ่งนะถึงจะมีโอกาสลุ้นไอตัวคาปิก้อนกับตัวของโคอาล่าปะผมไม่ชัวร์นะฮะ แต่ว่าคือมันมีโอกาสลุ้นนะครับผมนะไวๆนี่แหละเร็วๆนี้นะครับผมถ้าจำไม่ผิดก็เดือน6นี่แหละนะครับโอ้โหนั่นก็เล็กเกินโยนไปได้ไงเมื่อกี้ โอเคก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิป Pokemon Go Plus Plus นะครับยังไงใครสนใจนะอยากได้สินค้านะผมอยากจะมี Pokemon Go Plus Plus ไว้ครอบครองนะดูในคำอธิบายนะจะมีลิงก์นะผมเช็คราคาได้นะบอกก่อนว่าไม่ใช่ของผมนะเป็นโครงการที่ทุกคนเข้ามากดแล้วถ้าซื้อผมก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นนะ <laughs> ไม่รู้ร้านไหนแต่ว่าถ้าใครจะซื้อช้อปปิ้งออนไลน์นะ Shopee Lazada เลยอะไรพวกนี้นะเข้ามากดลิงก์ผมนะแล้วก็ค่อยช้อปปิ้งนะก็จะเป็นการ support ผมอีกทางหนึ่งนะผมนะเข้ามาทำกันได้นะตามนี้นะครับผมเลยรับรางวัลกันแค่นี้ก็เสร็จเลยนะครับสำหรับภารกิจของ quest ที่มาจาก Pokemon Go Plus Plus นะครับผมใครสงสัยใช้งานไม่ได้อะไรก็ทักมาทาง inbox fanpage ได้นะเดี๋ยวผมแนะนำให้นะถ้าซื้อมาแล้วแบบเชื่อมไม่ติดหรือว่า track การนอนหลับไม่ได้อะไรนะก็ทักมาได้นะผมใช้มาหลายเดือนแล้วก็น่าจะพอแนะนำทุกคนได้บ้างนะครับผมนะโอเคผมสำหรับนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังมาถึงตอนนี้นะและที่ขาดไม่ได้นะขอบคุณ supporter ทุกคนที่สนับสนุนของเราในการทำคลิปนะตอนนี้มี supporter ระดับนักผจญภัยตามชื่อที่ขึ้นนี่เลยขอบคุณเป็นกรณีพิเศษด้วยนะครับใครพอมีกำลังอยาก support ช่องเรานะกดปุ่มจอยหรือปุ่มสมัครด้านล่างนี้นะอยากมีชื่อขึ้นเท่ๆแบบเมื่อกี้นะระดับนักผจญภัยกดมาได้เลยนะใครยังไม่พร้อมรายเดือนไม่เป็นไรนะรายรอบมีนะกด Thanks และขอบคุณใต้คลิปนะเลือกยอดเงินพร้อม donate นะตอน donate ก็คอมเมนต์เท่ๆได้ด้วยนะครับเลขช่องทางที่ทุกคน support ผมได้นะการเข้ามาดูคลิปบ่อยๆเข้ามาอย่าลืมกดไลค์ใจดีช่วยแชร์ด้วยนะและที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนนะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์จากช่องของผมนะฝากพวกเราชีวิตทุกคนนะสำหรับทุกๆคลิปที่โพสต์ไปด้วยนะครับวันนี้ไปแล้วนะขอบคุณคนดูทุกคนอีกครั้งครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดี